อาจารย์บอกข้อสอบไปยังเมื่อวาน
ยัง
มั่วอาจารย์บอกค่ะเมื่อวานอาจารย์บอก
อาจารย์ทวนเนื้อหา
อาจารย์บอกตอนต้นไม่ใช่เหรอ อาจารย์บอกเมื่อวานแรกวันพุธมั่วละมั่วละ
อาจารย์ทวนเนื้อหาเบา
อาจารย์เอาเหรอวันพุธอาจารย์ว่าอาจารย์พูดไปแล้ว
ๆหนูมีโน้ตนะคะอาจารย์
โอเคข้อสอบอาจารย์นะคะที่เราทวนกันเรื่องเคสของอาจารย์นิเวศที่ให้สอบเมื่อวันอังคารจำได้ไหมคะก็คือเป็นเคส
อาจารย์ใช้ไมค์ได้ไหมคะอาจารย์
ไม่มีอะไรเลย
อาจารย์ใช้ไมค์ได้ไหมคะใช้ไมค์ได้ไหมคะ
อะไรนะ หมายถึงอาจารย์
คนฟัง
โอเคก็คือไม่มีอะไรมากคล้ายๆกันเราสองคนเราข้อสอบคล้ายๆกันนะคะ marketing อะค่ะไม่มีถูกไม่มีผิดเหมือนกับที่เคยบอกนะคะและไม่สามารถเป็นวิชาที่ท่องจำได้แล้วก็ไม่ใช่เป็นวิชาที่ overbook เราไม่ overbook นะคะ
อาจารย์ครับ final อาจารย์ออกคนเดียวเลย
อย่าทะเลาะ อะไรนะคะไม่ค่ะเราสองคนต่างออกทั้งคู่
แต่ว่าข้อสอบเหมือน
คนละเคส
ข้อสอบเหมือนกับ test เลยใช่ไหมคะคล้าย test ใช่ไหมคะข้อสอบ
อะไรนะ
มีตัวอย่างใช่ไหมคะ
นี่คะโอเคเราสองคนอาจารย์นิเวศท่านบอกของอาจารย์ไปแล้วของอาจารย์นิเวศไปยังอ้าวเหรอ
ยัง
เขาบอกเหมือนในควิส
เหมือนท้ายควิสครับ
คล้ายตัว test
โอเคโอเค
ครับ
เราสองคนปกติเราจะออกข้อสอบคล้ายๆกันเพราะเป็นวิชา marketing เหมือนกันนะคะเราก็มักจะให้เป็นเคสมานะคะ ส่วนคำถามอ่านให้ดีๆอ่านคำถามให้ดีๆนะคะเพราะว่า อย่างที่อาจารย์ชอบพูดตลอดเวลาเลยเนาะ อย่าทำให้อาจารย์รู้สึกว่าถามไม่ตรงคำตอบ
ไม่ใช่ยิ่งรักนะอาจารย์
เข้าใจใช่ปะ
ชัวร์แน่ๆ
อ่านดีๆว่าคำถามมันคืออะไร นะคะและใจเย็นๆเขียนแต่ที่สำคัญนะคะให้บริหารจัดการเวลาดีนิดนึง เปิดคุกๆดูเร็วๆนิดนึงว่าของสองคนเราสองคนออกคนละ20แต้ม
เดี๋ยวส่งให้
เพราะนั้นง่ายๆอยู่ก็หาร2ไปเวลา ถูกไหมแล้วก็ของแต่ละคนสมมติคนละ20แต้มของอาจารย์นิเวศมีกี่ข้อของอาจารย์มีกี่ข้อก็ให้บริหารจัดการดีๆและให้ตอบให้ครบอ่ะ อย่ามาส่งกระดาษเปล่าอ่ะ
แล้วของอาจารย์กี่ข้อคะ
ของอาจารย์มี4ข้อ อาจารย์นิเวศอาจารย์ไม่แน่ใจ
ข้อคราวที่แล้วยัง2 ชั่วโมงเลยนะคะ
สี่ข้อ2 ชั่วโมงกับฝืนขึ้นฮอไหมครับ
ข้อ2 ชั่วโมงที่แล้ว 8 ข้อเลยอ่ะ
เห็นไหมอาจารย์เขาให้โอกาสในการ practice ก่อน นะคะก็คือเราก็ให้เคสเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะถามคำถาม4ข้อ นะคะ คนละเคสค่ะคนละเคส และเคสของอาจารย์คำถามของอาจารย์ ทั้งเราสองคนนะคะคำถามของอาจารย์นิเวศก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเคสที่อาจารย์ออก คำถามของอาจารย์ก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเคสของอาจารย์ นะคะ ก็คือเราก็ต้องอ่านเคสก่อนแต่อาจารย์แนะนำว่าให้อ่านคำถามก่อนเนาะแล้วไปอ่านเคสจะได้รู้ว่า มันควรจะจัดตรงไหนไม่งั้นมันล่องลอยไงอ่านเสร็จแล้วมันก็ลืมไปเลยไงนึกออกไหมคะอ่านเร็วๆนิดนึงหรืออยากจะอ่านเคสเร็วๆก่อนรอบนึงก็ได้ แล้วค่อยมาอ่านคำถามนะคะ
อาจารย์เน้นบทไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อาจารย์เนี่ยจะบอกว่าอาจารย์ tricky มาก เพราะเนื่องจากว่าทุกครั้งเวลาอาจารย์สอนมาดูคลาสสุดท้ายที่ present marketing plan เนี่ยอาจารย์ tricky ก็คืออาจารย์จะออกตรงไหนก็ได้หมดเลย
โอ้โห บ้างได้ไหมคะอาจารย์
ถึงแม้อาจารย์จะสอนแค่ section แรกคือบทที่1ถึงบทที่7ใช่ไหมคะ ใช่ไหมอาจารย์สอน1ถึง7ใช่ไหมคะ จำได้ใช่ไหมเออ
ได้ค่ะ อาจารย์กรุณานิดนึงครับ
ให้ความหวังสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีค่ะอาจารย์
ฮะ
อาจารย์กรุณานิดนึงครับผมวาดงูมาสองตัวแล้วอยากได้อีกสักตัว
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ อย่างเงี้ยชอบจัดให้
จัดหนักหรือว่าเบาๆค่ะอาจารย์กลัวจริง
ถึงเรื่องบริการด้วยไหมครับข้อสอบ
อาจารย์คะ
การบริการมันอยู่ใน P ที่1หรือเปล่าอ่ะ Product ป่ะ
อาจารย์คะพฤติกรรมผู้บริโภคเสกหนังควายเข้าท้องอาจารย์จะออกไหมคะ ถามตรงถาม
เอา อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อ๋อไอเนี่ยเหรอสตาร์บัคเหรอ
พฤติกรรมผู้บริโภคอะไรนะ
ใช่อยากรู้ข้อนี้นะอาจารย์จะออกไหม
พฤติกรรมผู้บริโภคอะไรนะ
เจ็บหนังควายเข้าท้องสตาร์บัค
สตาร์บัคดอนอ่ะ เพราะอาจารย์
เสกหนังควายเข้าท้องบ้าแหมพอสะอาดอย่างนั้นแล้วเนี่ยจะมาออกอีกได้ไงล่ะก็แจกเกรดเลยไหมล่ะ
เพราะว่าอาจารย์สอนดีมากข้อนี้เลย
เออแหมแจกเกรดเลยมั้ง ฮะ
ฝีมืออาจารย์มันเยอะ
อ๋อแหมไม่มีเกรงใจกันเลยนะ ไม่หรอกคือมันเคสมันก็ต้องคือเคสมัน
กล้าถามไงก็กล้าตอบ
เคสเดียวมันก็ต้องตอบทุกข้อนึกออกปะ เออ นะคะตกลงอาจารย์ไม่รู้ว่าตอบ yes หรือ no
ก็เลยงงๆอยู่
อาจารย์ไม่ออกบริการ
ไม่ออกบริการ
โอเคจะได้ไม่ต้องกังวลมาก
ใช่
อาจารย์กลัวได้คำตอบที่ไม่ถูกใจ
ใช่ทรมานแน่นอนอาจารย์อ่านยากแน่นอนค่ะถ้าออกบริการ
กลัวอ่านแล้วอาจารย์สติเสียไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ละเรื่องเราก็บอกอยู่แล้วว่าเรื่องไหนตรงไหนมันคือไฮไลท์อะ
เขียนมั่วมาก เขียนมั่วมากใช่ค่ะ
ตัวเองไปฟิปดูตัวเองก็จะรู้ว่าจำได้ใช่ไหมตรงไหนเรื่องนี้มันเอ้ยบทนี้เรื่องนี้มันหัวใจนะ ไม่รู้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ย้ำกันอยู่แล้วตั้งแต่ในคลาส
ตอนอ่านไอตอนตรวจข้อสอบนี่อ่านทุกบรรทัดเลยอะค่ะอาจารย์
เอ้า
อ่านลายมือออกอะค่ะ
เอ้า นักเรียนอุตส่าห์เขียนไม่อ่านได้ไง
ไม่เกรดออกช้าไม่ได้มือเจ๊แหละ
เดี๋ยวบอกอาจารย์หน่อยนะสองคนนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้มันเยอะ ไม่ใช่มันเยอะไงใช่ปะ
เอ้า ห้องอื่นร้อยกว่าคนยังต้องอ่านเลย
อาจารย์ผมจะกวนแต่ผมก็ตั้งใจเรียนนะ
ตั้งใจเรียนของอาจารย์จ๋าตั้งใจเรียนของอาจารย์นิเวศค่ะ
โลกลาหอก อาจารย์คือ target
โอเคอาจารย์บอกไม่บอกอาจารย์ไป ยังบอกจะได้ไปยัง บอกไปยัง
ได้ข่าวว่าแกมีลูกแล้ว
ลูกสามคนแล้ว
เอา target เป็นลูกแกดีไหมที่เราเตรียมเตรียมอาหารไม่อาย
โอเค โอเค มีคำถามอะไรอีกไหมจ๊ะ ไม่มีนะ งั้น good luck ทุกคนพฤหัสหน้านะคะ Good luck good luck จะให้ A หมดทุกคนก็เหมือนอาจารย์โกหกเนาะ
ไม่เป็นไร
โชคดีโชคดีทุกคนทำเกรดนะ marketing วิชาทำเกรด จริงๆจริงๆ